ปลาเนี่ยฮู้ผู้บ่าวสุดแดงเอ้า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 ค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆคอยเล่นค่อยเล่นอ่ะปลาลุงไงเนาะเปิดคลิปเปิดภาพออกมาเมื่อนี้กระตัวนแรงเด้อปลาลุงไงเนาะสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีปลาลุงเอฟซีบอสคูสุคนพี่น้องเลยยินดีตอนฮับข่าวซูซ่องยูทูปแม่น้องนิวอีกคือเก่าคือเดิมปลาลุงไงเนาะ หลังจากที่ว่าตะเวนสิตตขอบฝ่าแล้วพี่น้องเลยเอากัะสิพาสามแม่ลูกเฮากรสิพากาันไปพดนต้นไม้ให้ลุงบอกเอาอัดแม่บอกสุ้ร้อยซุย้ร้อยไปผุนไปน้องเอนิ่งผมไปไปเนีอาสบายดีไปลุงในว้วพี่ดุอย่าพอ,อัดน้องให้เอิดใครใหายก่อนโอเคไปบังลูกเฮ็ดมีงบวิน มีเห็ดอีกบ่ลูกตกมขีต้มอ้านิวเจ้าบอกเอาคู่มาอีกดูเอ้มาหดอันต uh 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 ักหนามหดเมื่อเมื่อเอาไปคู่น้อยฮะน้องกระต้านั่งนั่งนังน้่งเตียงน่ะมาหดก็งก็ใม่รวมจังแล่เอาไว้มาดูปะมันยังไงมันยังไงเขียบเลยฮะมันบ่มีดอกมันออกเดี๋ยววันนี่ได้นจะออกไหม ไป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 ผู้ไปไปชวนผู้ไปไปไปเอาอันเอาคู่อีกเนี่ยก็ลุกตกแดดผู้ไปไปยามไปบังอืมผู้ไปอืมไปเอาคู่อีกเนี่ยหลุ่ละอันเน็ตละอยู่เตียงน่ะอยู่เตียงใกล้ตัวไทยเด้อเอากระถางกระถางน้อยเลยหลุางน้อยบ่โลยไปลุกไปไปบังอืมไปไปสบายดีไปลุ่งเลยาปดี้ไปลุกงเลทุกทุกเลยุกน้ำนี่นะโอ้ยโอ๊ย ฮ้าโผู้บ่าวสุดแดงมานี่ปลาลุงเอ้ยสบายดิสบายดีเนยจ้าแมเฮ้ยใช้นามนะไปเบอกอึงปะอึงองอยู่ใสอึงอยู่ใสบอกปลาลุงนี่เอาทู่ทู่กันสบายดีครับกันบ๊อบครับบ๊อบมานี่ฮะโอ๊ยโอเอาไว้ซะเนตอันเนตอ่อนเลยพี่น้องเยเนาะอึ๊บบ๊อบแมนเนตอ่อนแล้วนะวินเนาะ ตะเวนสิตกติแล ok ้วก็พาวินเนอร์มาหดต้นไม้ให้ลุงก่อนบัดนี้พาลุงเลยเนาะจากสิว่าฟ้าฝนก็อยู่ตกแล้วบัดนี้เนาะวินไปอย่าขึ้นกว่ามันตกได้ออุ้ยเฮาก็สิพากันมาหดต้นไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยฝนตกไปเมื่อกี้นี้เฮาก็บ่ได้หด2-3มื้อผู้พี่น้องเอ้ยเนาะมาๆๆมาๆ ใช่ آ, ม,มองม,มองเด้มองมองยังใช้มองน่ะ,ะ <c ười> น้ำขึ้นมาลายแล้วบานี้พาลุงไงเนาะพี่ครึ่งหนองลุงจันแล้วอันนี้แล้วมีปลาเลยวินปลายุบยุบยู่แต่วินจุตกแล้วปลาดรวยเห็นบ่ปลาน่ะมงในขั้นหนองลุงทีเจอเนี่แตกวิวมีอยู่มีอยู่เบื้องเฮ้ยเห็นบ่อึ่งเห็นบ่เห็นบ่อึ่งสบายดีป่ะลุงเนี่ย สบายดีอือว๊อกอือใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนยุดยุดยุดลุงหาได้ลุงหาดิจังไหนมาอื่นล oh, ุงมาได้น sort of ี Hayır ่ไดนลุงมาจอบสวนได้นี่ไดนวินเนอร์สิกุนของลุงแล้วนี่ไปไปบังม่วงไะมันติดแล้วนี่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่าฝนตกเซเพกันเลยกะซื่นเลยพี่น้องเลยเพราะว่าห้ามปลูกช่วงนั้นกะปลูกได้มื่อหนึ่งซอง มื่อหนึ่งสองมือเนี่ยเนาะก็ฝนเทลงมาเลยถึงหน้าฝนก็ติดเลยแบบใช้หมวกม่วงได้พินบอกบอกนิ้วนะใช้บักม่วงนะพาพาพานิ้วไปเบิ่งเนยพูนพูนทางผูทางผูเออเอายางไปย่างไปไปรักกินหมวกหมวงลุงไปน่าสบายดีป้าลุ้งเลยล่ะสบายดีป่ะเลยวินเนอร์ได้แจะสบายดีเลยไปโปงยอดใหม่เลยนี่เฮ้ยไปเสียหัวลุงหรือลุงให้เลยมันทันใหญ่โต ใช้หมวกนวเดวินต้นหมักลินจีเออใช้ขู้ลูกออกมาแมู่่มาดนะตาโคดนะฮ่ยจับมันเฉวินจับมันไปแล้วเบอยงามีพี่น้องไอ้คนกีติดเลยอยู่แล้วว่าเนาะอย่าดึงเยดอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงโอ้ยวตวหาดูหาดูไปไป ไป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 เบื้งอ ma. ึ้งพูปะขุนทางนี้พุนเอามาแม่กระถางก็รู้ละแม่ชิลงไปตักนี่จักแล้วแม่กับบัวคนที่ละเฮ้ยอย่าจับเด้อซื่นบ่แหลกพี่น้องไงเนาะใจวินเอามาแม่ลูกเอาบัวนะพี่ตัวนี้ก็ไม่ไผรตัวนี้สิติดอยู่บ่ไปเอาบัวมาแป๊บแม่ชิลงไปหดอยู่นี่ เอ้าอันขีเขียวน้อาหดเด้นี่แหน่เลยพี่น้องเลยเนาะเฮ้ยน้ำทงเสือแม่แล้วดินมันกระเจ็บเลยปลาลุงเลยนเนาะแล้วครับกะให้เพิน์ติดก้อนแล้วก็จะเอาฝุ่นมาใส่อีกแบบนี้มาเดนนเ,เนเ้ยอืมเนาะเนาะงาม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 ว้าว ว้าวยังเป็นว uh, ัดอยูวินเดียวกันเฮ้ยไฮงามบ่ลูกเดี๋ยววันนู้นงามบ่งามเด่นเฮ้ยเฮ้ยตุยตกดีบุหิตเดิมไม่ติดเห็นหมักตะลูดเพื่อนอะดูดเออดูดดูดได้ติดตกโอ้ยมันบ่แม่นมันบ่มีฝนมันเห็ดบ่ได้ลูกเอ้ยเห็ดมันบ่มีฝนมันเห็ดบ่ได้ เจ้าคือปลุลงทั้งนั้นลูกลงทั้งนั้นมันง่ายไปผู้พูไปผู้ก่อนฉันไปผู้พ่อไปลงผู้ก่อนไปไปลูกไปต้นยังไงแม่ต้นหม่องม่วงรักแม่กับผู้พูดลงลูกคือกันลงสื่อมากใส่มาเบิ่งบัดเพิ่นเป็ดหมากแล้วพี่เนาะหม่วงแก้มแดงไปหม่วงแอปเปิ้ลอย่าวินโอ้ ai con mà hùng nói biết không nè con hùng nói này tiếp chơi anh đi cái con mà hùng nói rồi bắt được bắt nha quá mi ương phọt mi khịa phọt mi tùy bòi thay ba nhà bưng này có được thang này ba ừ ừ thấy ừ bò ừ bò luôn, con mặc gì đá bà Vinh bà bà thấy binh? Ba thăm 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 là thăm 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 โอ้ยต้นโม่วงนี่คือสติดอยู่พี่น้องเห็นเนาะเบังต้นใดก็เขียวเขียวนามั่งต้นนี้ให้งามอันนี้ต้นมะเขียบเนาะฮะต้นมะเขียบน้อวินเนาะอันนี้วินปลูกกับเช้านะวินปลูกกับเช้าบลูกอือันนี้บเพิ่นปลูกกัะเบื้องเชื่อเพิ่นไปผูกไป คอยเราดูเด้อพี่เด้อจะขึ้นบัวลงทั้งนี้ลูกทั้งนี้พี่เด้อนั่งมาแล้วขึ้นทั้งนี้ลูกเออนิวขึ้นลงต่างพี่นั่งย่างมาทั้งนี้ลูกพี่มันจังโบอันมันจังเด็กแน่หน่อยนึงพอเห็นมันวิ่งก้นกระทางน้ำพวกวะน้ำพวกวะพวกเขียดแดดนะน่ะอีแม่ปล่อยตุยเพื่อนเห็นน้องนิวมาปล่อยเออย่างมาทั้งนี้ลูกทั้งนี้ มันจังดึกมันจังเฮาจังจักได้เอลมบ่หันแดดเลยวิดบ่เออไรเนี่หันกะขึ้นมาเดี๋ยวแม่สิลงไปเปลี่ยนขึ้นมาขึ้นมากมากน้อนี่เนาะน้องวินเนาะลายเต็มเลยน้ำกับพี่น้อยแต่ก็เอาน้ำเข่าอยู่นี่ปีนี้บ่ทุนบ่ได้เอาบุษบุษขุดน้ำเข่า เขาานำทางเขาอลยก็น้ำเตรมไว้อึบออ๋อมาฮดวินในตู้มาตะนาบตู้มาตะนาบแอ็นกกม่วงถูกต้นไม้ฮดอไฮดพอแล้ยวพอแล้วมาันยังไม่นอนหน้าที่ตู้เออเราก็ฮดไปไปต้นนั่นแบบนี้ี่วมานใช่บ้างหนิ้ เอามาขวงนี่ก้นนะแขนี่กอนอืออาโหดตรงนี้ด้วยสผลวิ้นแอนบรรจุมคนน้อย็อยจกโคดเพราะคนน้อยอ้าบรรจุแล้วมาแม่ชิดงเอาไปนี้ไปโคดไปคนรจุมซื่นไประวิน่ะมาแม่ชิดงไปเอาไปนเดี๋ยวอีนี้จับกล้อง วินาต้นมะม่วงลายบ่ล <wij> ุงมาปลูกบ่บ่ไม่น้ำาขวกน้ำอะไรไม่อินเลยอันนี้ก็เป็นน้องสะลุงเนาะตะกี้มีมีไหหน้าเนาะปลาลุงเนาะมีกงหัวซีดาแล้วก็ได้จกน้องหายมันเงาเนาะห้มันลึกห้มีน้าวินต้นมะม่วงลายบ่สบายดี ดีปาลุงป้าไปหาลองไะอันนี้ต้นหมนักยังอันนี้ต้นหมนักยังน,นี่ต้นหมนักยังเบิ้งยุเอาเอาไปไปเบิ้งไปยุต้นมะเขีบบยบวายุต้นมะเขียบใชอันนี้ต้นของไผ่นี่ต้นของวินนี่ต้นของเชือชอตัวไดเชือนะใส่ใส,ส่สีเบิ้ง ตัวใดตัวนี้หรือตัวนี้ตัวนี้อาคงวิ่นได้สิคงวิ่นตัวนี่บอฮะอึบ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 ฮะฮะเบอร์จะขืนได้ปลาลุงเอ้ยใครไหนแต่ว่ามันบาชันเนาะมันเน่นทางนี้ทางนั้นมันชันมาหดวิ่นมาหดหรือมาหดวิ่นเนอร์ก็อย่ากหดเพราะวิ่นเนอร์ปลาลุงเอ้ย พูดพูดต้นนั่นนั่นเด้อวอนห้ลุงเน้อกอได้กินขนมน้ำลุงนวินเนาะก็อไดรลุงเอาห้ขนมหาวินเน้อกินเอะจิ๋วเง่จิ๋วนเ้อิ๋วกันเป็นแถวเ่มั้ปไปต้นนั่นไหมุงเม่ยูทายยูถายูาจ้าะแค่เดียว มยไปเเนียยาเลยอันนี้ก็ต้นหมักม่วงเนาะเม่อินเนาะดยต้นมะม่วงมักม่วงอย่างเด้เหรอกบ่้าเมนกเนาะม่ก็พูดว่ามักม่วงเนี่ลุงเอามาปลูกเนาะโพมีต้นมักขามน้อยนะนะเมยนบนอ้ะต้นมักอันที่้าต้นมักสองต้นหมักสู่เดี๋ยวจะมือกันยาวเสียมากพูดตามเป็นเวิร์กนี่พี่น้องไลเนาะ เด่นอะมือหนก้อนมเขาไปลงไปเอาอีกคูยังคู่นั่นแบบนี้พดไปพู่นทีนองเลยเนาะนั่นกันไปย่เคำนี่กเดวอยู่แลวกับลุงืลเนาะพดไวินมไไูดนนยัลุงเลยเนาะมันจังไปยายไปทางหน้าเไปทางน้าผไปยงยง พีวินพีวินนี่นี่นี่นมาบังนี่มาบัางน,งนี่นี่วินโหใบางามจัมปะลุงเอ้กุกหมัม่วงลุงจนันอุ้ยตกใจชอ,อบจไเนาะ ลุงน้นงองไปเนอะค่ะมีเวลาเข้าไปซีโคสแล้วมันน้ำโอยักยูคือยังไงเนาะเข้าไปต้องเอาเสียมาพูดอีกเพราะว่ามันสีไหลลงเนาะหาใบมันชุ่มชื่นเลยนีน่ะมันไหลลงฟองเป็นเบิร์ดเจินในปลาลูกเนาะนี่าขาคนโตนี่เจินบีไปเบิร์ดโอ้โได้แล้วพี่น้อลงลุงครูตัวเขาต้องเอาเสียมาพูดก่อนส่วนนี้ มาได้แล้วนี่ล้ต้องพูดเป็นเบิ้งสิมันจังคิ่พี่น้อยน่าหนัตัวนี้มันแดดนะมันเลยถูกแดดเฮ้ยเฮ้ยตรงนองได้ดูละปูนองวินวินอันนี้แกสิบินน้องสะเนาะประลุงทางพุ่นแะสิบินก็มักมวง ไก่เฮือนพกแขกซ้ำปลาลุงเฮือนต้นไม้พกแขกวิ่งมึงในเฮือนต้นไม้พกแขกน,นะนุกฮู้ฮูู้้วินบ่อจึ๊บวิ่งวิ่งวิ่งอะไรอุ๊ปอ่าอืมเฮ้ยถูกไหรวินเนอร์นี่ <c ười> เปียกเลยแม่อิน นี่เขียดแล้วมาจักน้ำตามขั้นมาหนาไม่อินเขียดแล้วไม่ดุยเอามาปล่อยซื้อมาปล่อยเลยจืดเขียดนะคำหาคำมาปล่อยโอ้ลอมทั้งโอ้เปียวมาเลยมาเมลินมาช่วยเมยลิวอ๊ะ คนเลยมาออกไป่วยแม่ไปโอยเด็ดแม่ได้ปลาลุงเลยคนน้อยๆนีแม่ไปใส่กระไห่ไปน้ำโคดใบมาน้ำเดี๋ยวคนจะตก วิ is, pues ่งต ah ้นต uh ้นมะคุงน้อยหน่อยอีปลาลุงเลยหอ้บ่ต้นมะม่วงหน่อยไอ้บ่แม่ต้นมะคุงน้อยวิ่งสกินบ่มันสุกบุ่มันสุกไปไปอันนี้ก็สะเป็นต้นมะม่วงแก้มแดงเนาะปลาลุง ทำเลยพี่น้อยเนาะทำแนวบันเทิงสิตุกบินเลยเราเรนมืดคืมตกบินเลยแล้วอีสานบันีทปลาสาพี่น้อยเนาะสำหรับคลิปนี้แมงนิวกับิีคอลลัมลาก่อนสาบันเฮะเฮ้เฮ้อยากจับเฮ้ยจับเอบป้องในเขียดหราปุูบปุ๊บจบินหน้ามูอผู้หน่ะมีหอดปลาผูน่ะอึ่งบ่ลอยนะวินหน้านะหนาอนน่ะให้น้ามู ลุงลุงอยู่ฮะ,ะไปซาพี่น้องเอนะ้เนาะสำหรับคลิปนี้แมงนิว้วกัจจิคอร์ลำลาเนดะ้อไปลุงเลยเนาะนไปพบพบกันคลิปหนะ้าไปลุงเลยเนาะคลิปนี้สบายดีสบายดีบดัจกูทุกคนเด้อไปดิไปเด้อไปเด้อเอาแม่มาดูนะนะ่าน่มันพูขึ้นมาเลยเขี่ยนะขึ้นมาแมงนิวมาพดตัวนี้หนุกมาไว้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 สบายดีไปลุงเนี่ยเล ดูวิเนดิวินอมาดิดูโล่หุบังม่วงะ